สวัสดีครับวันนี้มาดูโหงวเฮ้งก๋อยบ้างนะครับ ดูพม่าไปสองตัวแล้ว อ่า
ตัวนี้ก็ เป็นลูกของเจ้าเครื่องจักรนะครับ ทีนี้เราดูว่า ไก่มันถ่ายทอดพันธุกรรมดีหรือเปล่าเนี่ยสมมุติว่าคนเคยเห็นเครื่องจักรแล้วครับ เห็นตัวนี้บางคนยังบอกเป็นเครื่องจักรเลยเนี่ยเนี่ย คือหน้าเหมือนทุกอย่างเหมือนหมดเลย ตัวนี้นะครับ แต่เพียงตีว่าแวบฝ่า ปากไวกว่า เนี่ยมามาดูครับตัวนี้ปากล่องน้ำลึกเลยครับเนี่ย นี่ครับ หงอนก็เป็นหงอนปิ่นตามลักษณะไก่เขาอยู่แล้วครับตัวนี้นะครับ เนี่ยตาใสสวย นี่ครับ แล้วก็ดูแข้งนะครับ เนี่ยครับขนปกหูอะไรมีเขาสวยนะครับในดูแข้ง นี่ครับดู มันเป็นเหมือนแบบว่าเห็นว่าเนี่ยถ้ามองทางนี้เป็นเคขบฟันเลยนะครับนี่ยังลูกไก่อยู่นะครับปีหนึ่งแต่แข้งเหมือนไก่ห้าปีแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ เดือยใหญ่ครับเดี๋ยวว่าจะตัดเดือยวันนั้นแทงหลังผม แล้วก็มาดูบัวนะครับเนี่ยบัวจะใหญ่เนี่ย ครับอุ้งไม่มี ตัวนี้ผมก็ปี้ลูกอยู่เหมือนกันนะครับมีลูกอยู่สามตัวเนี่ย นี่ครับ นี่หางมันจิก นี่ครับ นี่เป็นลูกเจ้าเครื่องจักรนะครับ ก็เป็นพ่อไก่ตัวหนึ่งของผมเลยเนี่ย เนี่ย พ่อมันให้เขาไปแล้วตอนนี้ก็เหลือรุ่นลูกมันผมจะทำเองนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูลูกเครื่องจักรหลายตัวมันไม่เหมือนก็หรอกแต่สีสวย นี่ครับ ถ้าเราอยากได้ไก่เร็วๆก็ให้เลือกปากแบบนี้นะครับหน้าหน้าหงอนเป็นแบบเนี้ยคือหน้าหงอนบางกลางหงอนแอนอะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นไก่เก่ง ให้ดูหน้าฉลาดอย่างเดียวนี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นสีสานะครับ คือ ตอนนั้นแบบว่าดาบเอมาเอาก็คือต้องการเปลี่ยนสีไก่ตัวเองให้มันมองแล้วไม่น่ากลัวจะได้ซอฟต์ๆลงไม่เหมือนไก่เชิงทีเดียว นี่ครับ เดี๋ยวก็จะดูอีกตัวนะครับ ขอติดตามคราวหน้านะครับเป็นลูกเครื่องจักรสีแดง
ขอบคุณครับอาจารย์